ร้าวลงนี่แล้ว
เวลานั่ง
ข้างซ้ายละ
เป็นตอนไหนตอนตื่นขึ้นมา
ตอนอ๋อตอนตื่นนะ
หรือว่าตอนทำงาน
ผมลุกนะผมเนี่ยเนี่ยมันจะปวดแบบนี้แหละ
เอาเวลาลุกขึ้นมา
เนี่ยตอนเนี้ยตอนตื่นนอนไม่เป็นไรแต่ว่าตอนจะลุกนั่งเนี่ย
อืม
พอมานั่งอย่างนี้มันจะตื้อลงมา
ข้างเดียวหรือสองข้าง
บางทีก็สองบางทีก็ข้าง
อืม
แต่บางที
เกี่ยวกับเส้น
พอยืนยืนอย่างนี้นะมันจะ มันจะคอมันจะได้แค่นี้
อืม
ผมถ้าผมเอามากดอย่างเงี้ย ปวดเนี่ยตอนนี้ก็ปวด
อ๋อ
เนี่ยมันจะลงมานี่เลย
ตอนแรกได้ยินว่ามันปวดทางก้นกบ
มันไม่ใช่ก้นย้อย
แต่นี่มันปวดก้นย้อย
ครับนี่นะเนี่ย
อ๋อมันลงมาข้างล่างเลย
ลงมาอย่างนี้เลยนะเนี่ย
อ๋อ
ไอ้ตรงนี้ไม่เป็นไรนะ
ใช่แต่จริงๆตรง
แต่แต่แต่ตรงเนี้ยมันขัดขัด
อืม
อ่ามันอาจจะอาจจะ
ที่ว่าแต่ว่าข้างเนี้ยหมอโด่งดึงแล้ว
อ๋อ
ตรงนี้มันจะหลุดไปไง
อืม
เนี่ยแต่ว่า
ตอนนี้ต้องไปดึงอีกข้างใช่ไหม
วืบลงนี่เนี่ยตอนนี้ยังคาอยู่
หรือตอนนั้นหมอโด่งดึงเพราะว่ามันขามันไม่เท่ากัน
ขามันสั้น
อ่ามัน
สั้นยาวไม่เท่ากัน
แต่แต่ตอนเนี้ย
มัน เพิ่งนวดสองครั้งเอง
ทีนี้จะดึงข้างซ้ายให้ดึงข้างซ้าย
แล้วแต่แต่ข้างนี้แหละคิดว่าต้องดึงอ่ะ
เออ
ใช่เวลานอน
ซ้าย
แต่ว่าดึงข้างขวามันเบาแล้ว
เท้า
ใช่
มา
อ๋อมันต้องดึงอีกข้างใช่ไหม
ใช่มันไม่เสมอกัน
เออ
เพิ่งนวดสองครั้งเองจะหายได้ไง
นอนคว่ำเลยนอนคว่ำเลย
สามครั้งพอดีแล้วงวดนี้หายพอดี
อ่า
ซ้ายนี่นะข้างซ้ายนี่นะ
ใช่ใช่เนี่ยตอนนี้ก็ยัง
นั่นแหละต้องต้องบอกอาการเดี๋ยวหมอจะได้แก้ให้
แล้วทีเนี้ยตอน ตอนตอนหมอโด่งกดเนี่ย โอ้ผ่อนขึ้นเยอะเลยที่ว่าตึงๆเนี่ย
อืม
ตรงเนี้ยตรงใต้ใต้ขาตรงเนี้ย
พอผมไปขนไม่ถึงแน่
ไม่ถึงไม่ถึง แรงแรงไม่ถึง
ตะแคงก่อนตะแคง
เองไหนเบา
เออตะแคง
ว่าเวอร์
โอเค
อ๋อ
เนี่ยนะ
ใช่ไอ้ไอ้มันจะอยู่ข้างบนอย่างนี้นะไอ้ที่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่ตอนดึงอ่ะ
ดูแล
เนี่ยเนี่ยเนี่ยต้นย้อย
นี่น้ำมาแบก วิ่ง วิ่ง แบกนั่นแบกนี่ ตามหาเขาเนี่ย หาเขาตามลง แถว
โอ้โห
หาเขาเขาบ้านก็ได้
อันนี้ไม่ใช้ ไม้เท้าพญายมช่วย ใช้ศอกช่วยเลย
นั่งภาวนาอยู่พอ
โอ้โหศอกศอกแน่นอนกว่า
หาย
เพราะว่า
ดีกว่าไม้เท้าเนาะ
อาการแต่ละคนไม่เหมือนกันอาจารย์
อืมอันนี้มันจะถึง
ใส่ ภาษาตัวใด
เพราะว่าเวลาน้อยเดี๋ยวพระอาจารย์เข้าปริโมกข์ไปทันกัน
หายใจออกหายใจเข้า
เป็นห่วงอยู่
ลำโพงนี่ หายใจ
ตรงนี้จะถึงเส้น
แป๊บเข้าไปแหละ
ต้องลงเข่าลงศอก
เสียงผมออกไหมเนี่ย
ลุกก็เลย ลุกในยุทธวา มันเสีย เสียมันแต่มันมาปวดมันมาปวด
เสียงเหมือนงูหลุด
มันนี่มาก
เคยทันก็ไม่เยอะ
นี่มาก
เออ
นวดด้วย โคราชเนี่ยบอก วาย
โอ้โห
นวด มีมีของหลักเราเรา เราทำไมเราเป็นเราเป็นหมอนวดเรา นวดแล้วนวดอะไรของก่อน ทั้งนวด
ที่นี้น้ำไม่เย็นนะลุง น้ำ น้ำไม่มีตู้เย็น
น้ำมัน
หมอเดชหมอเดชนวดนวดทั้งไล่ของ ไอ้แกแกบอกว่า เราไปเอาของอะไรมาไหม มันมันเป็นนะมันเป็นยังไงมันเป็น แกก็ ก็นวดดีนะนวด นวดแล้วก็ไล่ของด้วยนวดทั้งไล่ของนะ
มันหายบ่หลัง
เป็นของที่เราไปเอาไปเอาของมา
ไปเอาของคาถาอะไรมาเปล่า
เอาคาถาเอาอะไรมาอย่างนี้นะ
เอาเสกมนต์คาถามนต์ดำมนต์เดิมมาเปล่าไปรับเขามาเปล่าอย่างนี้อาจารย์
ไปรับของรับ
โอ้โห
รับของดีที่ว่าของดีมาเนี่ยอาจจะเป็น
รับของดีเนี่ยแหละรับคาถา
เอออาจจะเป็นคาถา
พวกเสกมนต์คาถามนต์ดอกมนต์ดำนี่ไปรับ
เป็นคาถาเป็น
เสกให้ผู้หญิงไหลหลงเสกให้คนตายเสกตะปูเข้าตรงเข้าท้องอย่างนี้มันรักษาไม่ได้บางทีมันเข้าไปเองอย่างนี้แกว่าแกจะไล่หรือว่าไป
แล้วนวดอะไร
ครอบ ครอบงำ พวกหนุมาน โขนเขินน่ะ ครอบงำรับได้ดีป่ะ
ดีขึ้นมั้ย ดีขึ้น ก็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 เก้านะก็ก็
เออ
มีอยู่มีแต่ว่าก็ก็ว่าให้ขาดแค่เดียว แต่มีแต่ว่าเบาเบาลงมาเบาลงมา
มันเนี่ยตามมาเรียกมันก็มาเขาเลย
จะมีอยู่ก็ เหมือนกันเรา
ตะกี้อะหลวงพ่อแก่แล้วปากน้ำ หลวงพ่อแก่ละ
เราจะยีน้องเป็นงานน้ำกันเราเป็นเป็นสีไปนอกไปก่อนนะ อ่าการที่เราไปก่อนเราอาจตอนแยกจากกันเราเรา เราไปเราไป ของอาจารย์เราเราก็ได้
เออ
มีคาถามีที่ทางที่ทาง
โอ้โห
เหมือนกับว่ามันปวดมากกว่าเก่านี่
มีเสียงน้ำล้างหน้าก็ได้
ปวดมากกว่าเก่าที่เคยมานวดหรือเปล่า
ดีป่ะ
แป้งเจล
เพราะคราว
โดนครับ
น้ำล้างหน้า
เพราะคราวก่อนมามันไม่ร้องแบบนี้
คาถาคาถา คาถา
โดนโดนอันนี้โดน
มันมาคาถานี่มันหายยกมันหนามมันหนามเป็นหนาม
คราวก่อนอาจจะ ยังไม่คลายหรือไง
ยังยังไม่ยังไม่เส้นยังไม่พอ
แต่ว่า เรา เราว่ามันมันมันเป็นเป็นน้ำมันนี่นะเขาเลยเอาออกให้มันเราจะมีมี
คล้ายๆโดนจุด
มี มีท้องมี
จุดที่เป็น
มันมีครบครบหรอกมี มีแต่ว่าไม่มีใครอะไรของเรา
เออ
นี่แต่ว่าได้กินแต่ว่าได้กินอะไร นวด นวดเสร็จแต่ว่าว่าอาจก็ได้ช่วยของตรงนี้ว่า นวดเองนวด ให้แล้วเราก็
หมด
อืม
ที่ที่นวดมันเรียก
อ่า คือว่าเก่งลงทางเราก็เป็นนวดก่อนเก่งลงถึงนวดอย่างที่นะ นวด
โอ้
นวด
โอ้โห
แต่ของ
จะตายหรอ ดีเดียว
เราอีกคนหนึ่ง คน
โดนจุดที่สำคัญจุดที่เป็น
อาจารย์ รุ่นอาจารย์มาต้นให้เรา
เหลือฟังนี่อีกเนาะ
เดี๋ยวไว้
เราว่า
ไว้
ใสของเราของเขา
โอ้โห ปากเดียวมีเสียง แต่ของคุณไทย
เอ็นจะขาดไหมเนี่ย
จับขาฝั่งนี้ไว้ไหม
เออ เอ็นจะขาดไหมเนาะ กลัวเอ็นจะขาด
ไม่ขาด
ไม่ขาดครับ
มันจะหายไง
ยังไง โอ้โห
แหวนข้างนี่สุดยอดเลยเนี่ยอันนี้ยังไม่ยังไม่นั่นเลยนะ
เอาไปไปไปตะแคงไปฝั่งนู้น ตะแคงไปฝั่งนู้นอ้าวเดี๋ยวจะสุดยอด
โอ้โห
ต้มหน้า
เบาเลยปะ
แวบเลย
เบาปะ
ยังแวบแวบอยู่
อืมเอาสู้ มันเป็นเยอะ
เราไปหาอาจารย์ดำ ดีเขาเขาชื่ออะไร เขาคนใช่ เออคนใช่ เชิญมีอาจารย์สิงห์ดำแห่งเรือ มีหกสามสองตัว แต่อาจารย์สิงห์ดำแห่งเขาคนใช่ ขมังเวท มันสิมี มีหกสามว่า มีหกสาม สามตัวไง
เจ็บไม่โดนไม่เจอแล้ว
ตั้งอยู่นะ
ปวดไปทั่วเลย
อืม
ประมาณสองวันสามวัน เราอยู่ เป็นโรคเปลี่ยนไปตรวจ เข้าไปเยี่ยม เข้าไปหาเราไปหา
อืม อืม
ได้มีสองวัน ได้มีสองวัน มือหนึ่งมีประมาณเลย มีหลายคนก็อยู่
โอ้
แต่บอกเราหาหมอ
โอ้ผมก็ไม่เคยข้าวหัว
โอ้
สาม
ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหมกึกดิฮะ
ไม่ได้ยิน
ฮะ
ไม่ได้ยิน
เนี่ยตึกกันไปแล้วกันเลยเออกึ๊บเลย ลงปึ๊กลงไปเลยกี้นี้
เข้าล็อกหมดแล้ว
เนี่ย
สองสามครั้งก็หายแล้ว
โอ้ โอ้โห
โอ้โหเห็นดาวเคียงเดือนเลย
ร้องเหมือนหมูถูกเชือด
นี่มันลั่นกึ๊บเข้าไปเลยครับ
อ๋อ ลั่นเข้าที่
ครับตรงนี้กึ๊บเข้าไปเลย
แล้วก็ตาย
ตอนที่ทำเขาเขาร้องอย่างเงี้ยนะก็ไม่ปราณีเขาอ่ะ
นั่นตอนทำเขาแล้วไม่รู้สึกอะไรแต่โดนเขาเองมั่งก็จะรู้สึก
โดนเองมั่ง
ยังมันหมดทุกคนทำเลยซื่อ
โอ้ยจะไม่ทำแล้ว
ๆทำไม่เฉย แล้วก็หาย
ตะแคงให้ดิ หันไปดีหันไปดิยกขึ้นยกขึ้นเถิบ
ถ้าหมูอ่ะ
เออ
ถ้าหมูยิ่งตีมันยิ่งร้องนะ ยิ่งร้องมันก็ยิ่งตี
ทำด้วยความ สนุก แต่โดนกับตัวเองเข้าก็จะรู้สึกอีกอย่าง
ที่ผ่านมา
อือหือ
ที่ผ่านทางสังคม หมดเท่า
แต่ก็มาเจอกุศลวิบากที่มาเจอหมอนวด เจอหมอนวดดียาดี แสดงว่าเคยทำบุญกุศลไหม
ร่วมกัน
บาปบ้างอกุศลบ้าง ทำบุญบ้าง
ซีโอไม่มามาสายนวด คนถึงนวดไม่ถึง เลยถอยรถมาจอดในห้อง
เออ
แต่ข้างไหนที่ว่า
เป๊กเลย
ยาวสั้นไม่เท่ากัน
แต่ข้างนี้มันอันนี้นะ
เดี๋ยวดูอีกที อาจจะ
หมอมาหมอมา
โอ้ย
หมอสวัสดิ์วันนี้ วัดสะดือหมอเสียว่าวัดสะดือวัดวัด มน วัดมุขขาซ้ายขวาเนี่ย มันก็
อืม เออ
ถึงมาก
พอแล้ว
ฮะ
ใช้แรงเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เยอะดิ
ใช่
เอาเส้นเดียวกัน
กับกับคนอื่นไม่เท่าไหร่นะ
อืม
อันนี้ใช้แรงเยอะ
ดีขึ้นไหม
โอ้โหดีขึ้น
ก็นี่ดีมันกันที่มันก็รอกันที่
โอ้
เดียวนี้ มันเดียวนี้ ดีไม่รอกัน
ใช่เสร็จว่าเสร็จว่าทอกัน
มันจะลึกๆข้างในนั่นแหละ
เราไปมั่งกันทอกัน
เนี่ยแถวเนี่ย มันจะเจ็บลึกๆข้างในอ่ะ
นี่
อืมอืม
ไปวัดเห็นว่าท้ายรูปนั่นนะท้ายรูปมันอยู่รวม
นั่นแหละ เออ
ดึงมันก็รอกัน
เออ
ไอ้ไอ้เขาเก็บขาได้เขาขยายออก
มันก็รอกันแต่ก็ตรงที่ ที่ห้องไผ่วะที่ห้อง
โอ้ โอ้โห
ห้องอาจารย์สี่ผู้หนึ่ง
ไม่ใช่หรอก
แม่บอกอาจารย์ดึงว่าเนี่ย
เนี่ย ลึกๆเลย
มันก็รอกันหมด ดึงห้องขาดิ
โอ้ โอ้โหอันนี้ถูก
เขาก็พอดี
อันนี้โดน
แค่ขามัน ดึงก็รอกันอาจารย์หนึ่งอาจารย์หนึ่งก็รอกัน้
โอ้โห โอ
นี่เอง
ข้างซ้ายเนี่ยโดน ว้า
มันมีหลายคน
เออ
มาในทาง มาก็เสียว เวลานอนเอาของมาทาย
นั่นแหละตรงนี้มือโอ้โห
ไป มาเกิดไม่ตรงนั้นมัน
เจ็บด้วยโอ้
มันโคตรขา
โอ้ อา
เป็นมันเป็นมันโอ้
ขนาดนิ้วนะเนี่ย เออ
นิ้ว ขนาดนิ้วนะ
โอ
โอ้
้ อา
โอ้โห
เออ โอ้โห
อืม ขึ้น
โอ้โห
แต่หมอก็เนี่ยไหลลงละ
โอ้
โอ้
โอ้ เออ โอ้โหเออ เออเออ โอ้
แต่ก็ได้ว่าหมดดี
โอ้
ดีในทำเป็นเรื่องนี้ใช่ไหมผมพยายาม
เออ
มันแบบ
โอ้นั่นแหละ
นี่ว่า
จับอะไรอยู่
บวชห้าคนกับ
แค่แตะใหญ่หรอก
สะดุ้งเลย
อาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งอ่ะเงาแบบนี้
โอ้ โอ้
มันคนสิบวชโดนๆ
โอ
อื้ม
มันใจมัน
เดี๋ยวก็เข้ากันจนได้
อ่อนโยน มันก็
โอ้
รู้ได้ มวย
นี่แหละ
บุญจิตเป็นได้บุญจิต
จะเป็นสองฝั่งเนี่ยแล้วก็ล้าวลงเนี่ยโอ้โห
มันเดียวบวชมันบ่ อาจารย์ที่บวช
จะตาเห็นเลยนะเนี่ย
หลายๆอ่ะมันยัง ดึงหัวแต่งงานกับแม่มึงออก
ลงมา
นั่นแหละ
เลยว่า มันนี่อะไรอ่ะ มันบุญบารมีของกัน
โอ้โห
อ่า
เนี่ยตรงนั้นเนี่ย
แค่ขาปลาเขา
เอามันมาบางครั้งมัน สีตอนนี้บางครั้งมันก็ไม่มันบ่มีมีแต่
โอ้ อันนี้นิ้วเหรอ
พระพุทธเจ้า
ไม้
โอ้
พระ
นิ้ว
ในความของ
โอ้
กัน
โห
เขี่ยเส้นประสาท
สอนให้เขาว่าในความสุขเป็นในความสุขเป็นในความสุข
เออ โอ้โห
มีสอนเขาที่เรื่องใส่
เส้นเส้นนี่แหละคิดว่านะ
อืม
เพิ่นก็เลี้ยงขาตั้งเขาจะ
มันสองฝั่งอ่ะ
มันสิไปหาอยู่หออยู่แม่
ที่ว่ามันทับเนี่ย ใช่แน่ๆเลยอ่ะหมอโด่ง
หมอ แต่หมอมันแหงทำงานอยู่การไฟฟ้า
โอ้ยหายเออหมอโด่งเลย
อยู่องค์การโทรศัพท์ บอกไม่ไม่ไม่ ตอนนี้ไม่อยู่นี่ ยางที่โอตรงนี้เลย พอสบาย
อืม
นอนอยู่ปวดเดี๋ยวอยู่ พอมือทำ
ตรงนี้ก็เหมือนกันใช่ไหม
มาย่องมา
เหมือนกัน
ยางที่โอ
ไปเขี่ยให้แป๊บ
มันเศร้าเสียออกมา จริง
ไม่มีใครมาหรอก
ปวดเนี่ย แล้วก็นอกเจ็บปวดมากแต่มันมากอยู่ พอเจ็บปวดนอกเป็นสิ เข้าปวดเข้ายังมารักษาคน
เขาเรียกอะไรนะตรงนี้
มันจะไปคอยคนจะเป็น
หืม
มันเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะปลักเพชรเหรอ
เป็นมือ มันมือ
หลักเพชร
ถ้ามองนี้มา
ใช่ไหม
ใช่
โอ้ยาก โควิดนะมันเป็นหน่อยหน่อยมันเป็นจุดไง มัน มัน
ข้างนี้โดนไปแล้วไง
มันหนวดมันด่าง เอามันด่าง
โดนไปแล้วนี่
คือมอง
อืม
คือมองนั่นก็มาดูผู้ใดอยู่อย่างนี้ คนนี้ผู้นี้ที่เป็นหนวด
สุดยอดเลยนี่
จับผู้ดี บ่เห็นหรอก หนวด หนวดหนวดเอาหินก็ เอาเอาหินหินแดงก็มาถูตี ไม่เดี๋ยวเราโอ้โห
โอ้ลงลงแล้วเนี่ย
แล้วมีโก้เลย
เออ
หืม
เก็บ
ลงแล้วเนี่ย
ลงดิ
ลงอ่ะ
อืม
เอาหิน
เออลง
ลงเยอะเลย
เอาหินแดงหิน
ลงเยอะเลยนะเนี่ย
ใช่แทบเสมอกันแล้ว
โอ้
ยังเหลือเพราะว่าเนี่ย
แทบจะไม่เห็นอ่ะ
ใช่ก็ตีว่าไอ้กรึบเนี่ยที่ว่าผมบอกกันน่ะ
เออใช่ไหม
ใช่มันวิ่งกรึบก็เนี่ยหายไปแล้วนี่ไม่มีแล้ว
ลงเยอะเลยนะ
สามข้อสี่นะ
อาจารย์ไปดูด้วยสายที่ได้ดู
ใช่ใช่ เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้หลวงพ่อวรพจน์มาขอดูโอ้อาการน่าเป็นห่วงว่า
ว่าเลย
วัน
บอกกรึบไอ้ที่บอกได้ยินไหมว่ากรึบเข้าไปเลยนะ
วัน เออ
เออ
เนี่ยมันไม่มีเลยหายไปได้เนี่ย
แต่แต่ผมแต่ผมไม่ได้ยินนะแต่ว่าเออ
เออ
ไม่มีไม่มีแล้ว
เออเออดูดูเรียบแล้วล่ะ
นี่บ่ล่ะ
เรียบแล้วปกติเห็นไปเลยเนี่ย
ปกติ เข้าแล้ว
เออ
ก็บอกมันกรึบเข้าไปแล้ว
เข้าเข้า เข้าเหมือนเดิมมันแล้ว
แต่แต่ตอนนี้โอ้
คราวนี้ก็หายแล้วหมอมานวด
เออ
เหรอ
เป็นมาตั้งสี่ห้าปีมานวด
อืม
วันเดียวหายมันเป็น
โอ้ น่ะ
มันก็เทวดาแล้วนี่สามครั้งก็หายแล้ว
อืม
โอ้
กรึบกี้ได้ยินว่ากรึบมันกรึบวิ่งเข้าไปเองอืม
เหรอ
ที่มันบอกมันเข้าไปแล้ว
กระดูก
อันนี้ได้ยินนะ
ถ้ามันถ้ามันเข้าแล้วมันก็โอเคแล้ว
การเห็น จังหวะเนี้ย
เออ
เออกินยาแก้อักเสบว่าไอ้ตรงนี้มันจะร้าวร้าวแค่ตรงนี้
อ่าตรงเนี้ย
ครับเพราะว่าตรงนี้ถ้ามันเข้าแล้วเดี๋ยวมันจะไม่ร้าวแล้ว
อืม
จริงมันอาจจะเกิด
เนี่ยโอ้โ
เห็นอะไร
กดทับอยู่ตรงนี้
ห
ใช่ครับมันกดตรงนี้แต่ว่ามันไอ้เลือดมันล้างใช่
มันก็เลยปวดร้าวลง
ใช่ร้าวลงขาตรงนี้ลงนี้
สังเกต
โอ้โห
แต่อันนี้เดี๋ยวก็
คนเคยนวด
ความปวดร้าวก็ไม่มีแล้ว
คนเคยนวดยัง
โอ้โห โอ้โห
คนเอาเอาหาหาเราอะ
ก็
โอ้
เอามารับอกุศลวิบาก
อืมอืม
แต่ว่าได้กุศลวิบากที่มาเจอหมอดี
โอ้
แล้วมาเจอยาดี
โอ้โห จนกับตาเห็นเลยนะเนี่ย
อ่าแล้วต่อไปอย่าได้ไปทำ
เอ๊ะ
โอ้
ไม่ได้ทำบาปอีก
อย่าไปเบียดเบียนเขาไว้อีก
โอ้
เอายา
อ่ะกดหลัง กดหลังดึงขา
อ้าว
ไปทำเขาทำเขาร้องทีนี้ถ้าเขาร้องแล้วก็หยุดเลยนะ
กด กดอะไรนะ
กดข้างหลัง
นะ
กดกดอย่างนี้
ถ้าทำเขาเขาร้องแล้วก็หยุดเลยนะ
อืม
กดอย่างนี้กดอย่างนี้
ไม่ทำต่อ
อืม เผื่อกระดูกไม่ไม่ต้องไปโดนนะ เอาข้างโดนข้างกล้ามเนื้อเนี่ยกดกล้ามเนื้อเพราะผมจะดึงตรงนี้ครับ โอเค
ในมือนิ่มกับมือหมอมือกันนี่
โอ้โหคือ
ไม่
ตรงนี้เขาแห้งครับเขาแห้งครับเมื่อหมอเลย
ไม่ต้องดับไม่ต้องดับ ไม่ต้องเก่งนะ ออกแล้ว
อ๋อ ออกแล้ว
เห็นบ่
ป๊อกดังป๊อกเลยที
ได้ยินป่ะ
นั่นแหละกระดูกเสียงกระดูกแหละลั่นป๊อก
มือหมอมือบ่หมอบ่คือกันได้วะ
โอเค
ตัวไอ้มือหมอตะโม
ทำมือไม่ยิ่งเลย
แน่ โอ้ยปานเลยคือมือจะยิ่งคนวะ
ไม่แห้งนะ
ว่าแม่นบ่ เมียตบหน้ามีหลงถีบไปว่าตัวกันนะ
โอ้ดิโอ้โดนเหมือนกันนะเนี่ย
เรามีแห้งมันฟาดเส้นหนาเขาหลงเงียนตรงนี้
โอ้
หาตัวกัน
โอ้ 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 โอ้
ขยี้
หมดแล้ว อ้าว โอ้เด็กนี่
หยุดเลยว่ะ
โอ้
ต้องมอง
โอ้
โล่งนะ หายไปเลยเรียบแล้วเนี่ยพระอาจารย์ถ่าย
อ้าวหายแล้ว เช็ดออก หายแล้วเช็ดน้ำตาเอ้ยเช็ดเหงื่อออกจากตา
เออกลับไปต้องไปกินยานะ
ไม่ใช่เช็ดน้ำตา
อืมต้องเอา
กินยาเสพ
อาจารย์นะ
นั่นรัดไปเลยนะ
ฮะ
ต้องเอานั่นรัดไปด้วยเลย
อ่ารัดเลยตอนนี้รัดเลยหยิบสายรัดอยู่หยิบสายรัดให้หลวงพี่หน่อย
อืม เอามาด้วยเลย
ใส่สายรัดอยู่ไหนล่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวมันระบมไม่เอามากไม่ได้เดี๋ยวมันช้ำ
ใช่
สายรัดอยู่ไหน
ต้องเอานั่นดูดไหม
เอาสายรัดมาด้วยไหมอาจารย์น่ะ
ไม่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 ต้องไม่ต้องครับไม่ต้องดูด
ไม่ต้องดูดเนาะ
วันนี้วันนี้ไม่ต้องไม่ต้องดูดเพราะว่ามันเข้าที่แล้วจะจะรัดเอาไว้เฉย
ใส่ใส่ถุงยางเหรอ
โอ้โหที่โดนอะไรเนี่ย
โอ้นี่ป่ะ
ปึ๊กเลยไหมเส้นที่ปวดใช่ไหมล่ะ
ใช่ โอ้โห
แล้วก็ดูเข้าที่แล้วเดี๋ยวมันก็ไม่ส่งผลลงมาแล้ว ต้องดูสักวันสองวัน
เนี่ยตรงตรงนี้กับตรงเนี้ย
ใช่ใช่อ่ะหลวงพี่อ่ะ
รัดแบบไหนเอา
ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะ
ครับ
มีอยู่มีอยู่อย่างนี้แหละกับเนี่ย
อืม
อาจารย์รัด
แต่หลังหลังนี้ไม่เท่าไหร่
อ่ะอ่ะ
ลุกบ่
อาจารย์รัดก่อนเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เฮ้ย
ลุกขึ้นมา
เสร็จแล้ว
โอ้เดี๋ยว
เสียเอานวดอีกบ่ลุกดีๆนะ
เดี๋ยวนอนหงายนอนหงาย นอนหงายกันนะ
อ่ะอ่ะไง
เดี๋ยวเข้ามาเอง
เดี๋ยววัดวัดจะดื้อให้
อ่า
โอ้วัดหน่วยสิวัดสะดือแบบอาจารย์หมดห่วย หลายอาจารย์เนี่ย
วัดมันก็เสียมันตรงกันว่า
เออ
อืม
เออ
เป็นทำอะไรนี่
มันเข้าแล้วมันมันเข้าแล้วใส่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 
เออรัด
แล้วให้มันตก
ดึงดึงไว้
เนี่ยยืนยืนยืนโอเคแล้วเนี่ยตรงริวแล้ว
เอว
นะ
ยืนยืนนะ
อ่าฝืนไปก่อนเพราะว่ากระดูกเข้าที่มันเข้าที่ไง
อืม
ที่มันลั่นกึ๊บเข้าไปนั่นนะผมบอกกับเข้าแล้วนั่นแหละ
เนี่ยอ้าวอันนี้มาล้างตั้งนี่นะ
แล้วไม่รัด
อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปนั่นมันอย่าเพิ่งไปกดมัน
ไม่รัดประคดเอวกันนะ
เอาให้มันแบบรัดแล้วก็อย่าเพิ่งไปฝืนใจมัน
ติดติดเออ
เพราะมันเป็นก็เป็นของเก่าเราอยู่ด้วยไง
เปลี่ยนกลับไปกลับมา
ยาที่รักษาราชวัฒน์คุณบาลก็ แต่เพาะเพาะหลัง
โอ้ <laughs> ร้อง
เรา
ไปทำเขาไว้ ถูกเขาเอาคืน
ทำเขาไปเยอะ
อู้
มันก็คือมือ
เออ
มันก็คือมือร่องหมอนี่